เกล เบาเสียงหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้ว ทักทายแม่ค้าหน่อยจ้ะนะคะวันนี้งานใหม่ วันนี้งานใหม่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยวันนี้ขอเราเซลเชิ้ตให้นะ เดรสเชิ้ตน่ารักอะเซลให้ เซลเสื้อเชิ้ตเดรสเชิ้ตตัวนี้เป็นเดรสไปเลยค่ะ คุณพี่เป็นเดรสไปเลยวันนี้งานสายเดี่ยวสวยบอกเลยเป็นงานน้องใหม่นะไม่แขวนไม่พอเลย ไม่แขวนไม่พอนะจ๊ะ วิกตอเรียก็มีนะ วิกตอเรียซีเครตสีฟ้าเป็นวิกตอเรีย สีฟ้าเป็นวิกตอเรียซีเครตจ้า สีครีมอะ สีครีมอันนี้น้องเป็นงานยาวเธอ สีครีมงานยาวก็มา ขาวคุณหนู สีม่วงพาสเทลนะคะวันนี้สายเดี่ยวเข้าเยอะแล้วก็เชิ้ตด้วย น้องเสือ เสือแซ่บอะ เสือตัวนี้น่าจะอก XL ได้นะเนี่ย free size XL ไปเลยน้องเสือค่ะ อ่ะ สีดำ สวัสดีคุณพี่นะคะสวัสดี72ท่านนะคะเมื่อวานร้านหยุดนะเมื่อวานร้านหยุด ใครทักมาปัญหาใดๆหรือสั่งของเมื่อวานคือร้านหยุดแม่ค้าไม่ได้ตอบแชทนะคะร้านหยุดนะเมื่อวานนี้แพ็คของแล้วแบบ แพ็คของเยอะมากแล้วก็ เช็คยอดหลายๆอย่างยาวๆมีไหมมีค่ะพี่มะกอกนะคะมีไซส์อะไรพี่มะกอกหรือไซส์อะไรก็ได้ พี่นุสวัสดีเฮงๆแม่ค้าคนสวยสวัสดีจ้า ยาวมี ยาวมีค่ะพี่มะกอกไซส์อะไรก็ได้ใช่ไหม วันนี้มี2ตัวตอนแรก179พอ งานยาวขอ179วันนี้งานสั้นแค่150งานสั้น150โอ้ยพี่อภิสิทธิ์บอกว่าแม่บ้านมา F เยอะเลยเหรออยากได้ชุดที่แม่ชุดที่ใส่เมื่อคืน ชุดที่ใส่เมื่อคืนชุดในไลฟ์เหรอพี่ยุทธ ชุดในยะเอ้ย <laughs> พูดผิดอ่ะชุดในไลฟ์เมื่อคืนสีขาวอันนั้น มีคนค่ะมีคน F แล้ว
ไปนะคะงานเจ้าหญิงเลย
ชุดที่ใส่เมื่อคืนนั้นเลยสีขาวใช่ไหมเอาคล้ายๆได้ไหม อันนี้ก็มีขาวอันนี้งานแบบ ยาวนิดนึงคุณพี่มากอก ยาวแบบคลุมเข่าคลุมเข่า คลุมเข่า เดี๋ยวไล่ให้นะทุกคน ไซส์ยาว มีตัวนี้ด้วย พี่ยุทธเอาตัวอื่น ตัวนี้งานยาวเหมือนกัน งานยาวเหมือนกันค่ะสีเทา ชอบตัวไหน F เลยนะน้องงานใหม่นะคะพี่ ชอบตัวไหน F เลยตัวนี้ค่ะสวยมากสวยมากน้องเป็นซาตินนิ่มๆค่ะขอสาวเดี๋ยวขอปัดนี้ก่อนนะ มันดูเอียงๆโอเค โอเค ตัวนี้ ขอสาวอก free size เลยคุณพี่ โห M พอตัวนี้ก็ได้ SM เองอ่ะเสียดายอ่ะขอสาว SM นะคะพี่